วันนี้พี่ไปทำงานปะ
แล้วพี่ทำงานแล้วนะ
ขออนุญาตค่ะ ผู้จัดการคะเซ็นตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ผู้จัดการคะวันนี้ว่างไหมคะ หนูว่าจะชวนมากินข้าวด้วยกันเย็นนี้
ฮัลโหล เคนวันนี้พี่ไม่กลับบ้านนะพอดีพี่ไปทำโอทีหนัก
เอ๊ะ แล้วเราจะเอาข้าวไปให้พี่แก้วดีเผื่อพี่แก้วทำงานดึกจะไม่ได้กินข้าว โอ้ยแย่แล้วดึกแล้วเดี๋ยวพี่แก้วหิว พี่แก้ว ไหนว่าจะทำโอทีไง และอีนี่คือใคร
แล้วมาทำไมก็พี่ทำโอทีอยู่
ก็เราอะเป็นห่วงพี่เราเลยเอาข้าวมาให้พี่ แล้วทำไมพี่ถึงทำกับเราแบบนี้
ไม่ต้องกลับไปเลย
งั้นพี่ก็รอหมายศาลจากฉันได้เลยฉันจะฟ้องทั้งพี่แล้วก็ชู้ของพี่ด้วย
ได้งั้นเราไปเจอกัน
ได้
ไปกันเถอะผู้จัดการ
วินี่มันนักสืบนี่ เขากำลังหางานพอดีเลย อันนี้ใช่นักสืบที่โพสต์หางานในเฟซไหมคะ งั้นฉันขอนัดเจอคุณที่คาเฟ่ได้ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันส่งพิกัดไปให้นะคะ ค่ะ คุณคือนักสืบที่ฉันให้มาเจอใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คืออันนี้คือสามีของฉันค่ะ แล้วก็อีคนนี้คือชู้ของฉันชู้ของสามีฉัน
ค่ะ
ฉันอยากให้คุณไปสืบเรื่องราวของสองคนนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเจอกันที่เดิมนะคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะหลักฐานว่าสามีของคุณและชู้ของมัน เคยทำอะไรกันบ้าง
แล้วฉันสามารถไปฟ้องเขาได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ แนะนำให้ปรึกษาทีมทนายนะคะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันโอนค่าจ้างให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ใช่คุณรัตนาพร ดีสวัสดิ์ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือสามีของหนูอะค่ะ ได้ไปมีชู้กับพนักงานในบริษัทอะค่ะ คือหนูให้นักสืบเขาไปสืบมาได้รูปประมาณนี้ค่ะ หนูสามารถฟ้องได้ไหมคะ
สามารถฟ้องได้ค่ะ เคสของคุณสามารถใช้มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก เหตุฟ้องหย่า มาอนุที่หนึ่ง สามีหรือภริยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่น ฉันภริยาหรือสามีเป็นชู้หรือมีชู้ หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจิณ อีกฝ่ายหนึ่งสามารถฟ้องหย่าได้ อนุที่สองสาสามีหรือภริยาประพฤติชั่วไม่ว่าความประพฤติชั่วนั้นจะเป็นความผิดอาญาหรือไม่ ถ้าเป็นเหตุทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความอับอายและขายขี้หน้าอย่างร้ายแรงค่ะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวฉันฟ้องหย่าสามีฉันดีกว่าค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณทนาย
พี่หมายศาลมาบ้านเรา
นี่มันกล้าทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไงดีอะพี่หนูไม่มีตังค์จ่ายนะ
โอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย